พระ พระ เป็นเขาให้เป็นเขาแล้วตายแล้ว
คือหมู่สูนี่ก็สิพากันกินเหล้าดึกๆดื่นๆกัน สูรู้บ่ว่าผีตายท้องกลมน่ะมันเหี้ยน เรื่องจริงปะเนี่ย เรื่องจริงปะเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดเด้อ
อ๋อ ผมแม่นๆครับ เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าคนละแม่ครับอ้าย อ๋อ ก็ได้กลับบ้านแล้วครับ ผมหัวแต่เรียนจบก็เลย ว่ากลับบ้านมาอ่านหนังสือท่าสอบครับอ้าย อ๋อ ครับเออเออเออดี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 
ยกของยกของเดี๋ยวซอยยกของ วางเลยวางเลย ขึ้นโครงสร้างมึงรู้จักว่าบ้านสไตล์นอร์ดิกอะ ซีซั่นมันนั่นน่ะ อีโดดไม่อีกคำมันยังมืดนั่นเลย
กูถามมึงตรงๆเลย บอกเขามาช่วยเหลือน่ะ
ช่วยเหลือ
ไปซอยพ่อเฮ็ดศพเด้อ
หนาคือมันบ่จะมาซอยพอยศพ
จัวมันนี่ได้สอบ มันมาซอยเจ้านั่นอย่างหน่อยได้ซอยหยิบจับก็ยังดีเก่งเหลือเกิน
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วแต่
มึงเห็นมาแล้วเหรอวะ
บ่ เอาเอาเลย
แรกเลย บ่กันผีก็กัน ไอ้สัส พี่ไม่แน่เนี่ย
หยุดตอนนี้ก็ยังทัน บวชพระ มันบ่ง่ายคือบวชชีเด้
เอา จบแล้วครับจบกฎหมายครับ
อยากเป็นทนาย
ครับแม่ครับ
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะสอบได้ ภาษาเนี่ยตัวสอบได้บ่ มันบ่คือดอก
แม่ว่าแม่จะไปหาเผาศพใบเขาแหม บ่ บ่ทันได้ได้ดอก ว่าสิไปหาไว้ซะก่อน เสี่ยงว่าง เสี่ยงก็ไปเด้อลูก
ครับ
คิดเบิ่งแล้วนะ เฮาสามคนนี่ มึง กู มัน แม่ง โคตรคือกันเลยว่ะ คือแบบใด
ไปก่อนเด้อเธอ
ตั้งจิตภาวนา เดี๋ยวสิพาบอกศพบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
เรื่องมันผ่านมาโดนแล้วอะ อีกอย่างเอื้อยเลาก็ตายแล้ว
ปู่สังกะลายาสังกะรีเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าสิมาเสี่ยงทายโยนไข่
เลือกเอาเด้ออีหล่าเด้อ สิไปอยู่หม้องใด
หรือนางสาวใบข้าวของเฮานี่ล่ะ เตือนมาพ้อหม้องบ่
ได้บ่ครับ
เอ้าเขาให้คนในครอบครัวโยนหำ จั่งสิอยากมาโยน
ผมเป็นแฟนเก่าครับ
เจ็บ เจ็บแฮง
ลองเบิ่งซั้น
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำเพลง record ครับยันโปรดิวเซอร์ครับ ขอฝากวงเราไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ขอแค่กดแค่หนึ่งทีนะครับ อย่าไปกดสองทีนะครับ ถ้าสองทีมันจะเป็น unfollow นะครับ ติดตามมาได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ส่วนตัวผมเอง แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณกรุงเทพขอบคุณการประเทศไทยครับ ขอบคุณกรมครับผม ขอบคุณครับ
กับการสร้างบรรยากาศในเทศกาลแห่งความสุขของคนกรุงเทพมหานครของเรา ในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในเทศกาลแห่งความสุขของคนกรุง วันนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ 3 แล้วครับสำหรับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับ โดยเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงครับก็12 เทศกาลของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ อาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะครับ ที่อยากจะเห็นกรุงเทพมหานครของเราครับ เป็นเมืองแห่งสีสันเป็นเมืองที่มีชีวิตครับ อยากให้ทุกคนในกรุงเทพมหานครนั้นได้ออกมาใช้ชีวิตฉายกันที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ เราจะไปพบกันที่คลองผดุงกรุงเกษมครับ จะมีช็อปบริการทุกท่านอยู่นะครับ ให้เรามาช่วยกันเติมแต่งเติมสีสันให้กับกรุงเทพมหานครของเมืองแห่งสีสันเมืองแห่งความหลากหลายนั่นเอง
คุณตั๊กเตครับผู้สร้างหนัง
ค่ะ โดยเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงนะคะ เป็นเทศกาลที่อยู่ใน 12 นโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร Happening พรชีวา Entertainment Auto Pilot Entertainment ก้านะคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
รองศาสตราจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น อีกเรื่องหนึ่งคือภาพยนตร์เรื่องทวิภพเป็นภาพยนตร์พีเรียดโมเดิร์น เข้าไปอีกครั้งครับท่านนี้ไม่ได้ฉายโรง นอกจากนั้นหนังเรื่องนี้ยังถูกขึ้นทะเบียน ขอไปทุกท่านครับ คมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยขอขอบคุณกรุงเทพมหานครที่เปิดโอกาส และพื้นที่วัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมที่สนับสนุนให้งานนี้ขึ้นมา และหวังว่าภาพยนตร์กรุงเทพกลางแปลง
ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ชัดถึงเรื่องการเปิดพื้นที่ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับจริงแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องขอบคุณกรุงเทพเลย เพราะที่นี้เป็นที่ของพวกเราทุกคนนะ ลานคนเมืองก็ชื่ออยู่แล้วเป็นลานคนเมืองสำหรับทุกคน แล้วก็พื้นที่ทุกแห่งถ้าเปิดให้ฉายหนังกลางแปลงได้ก็จะเปิด เพราะว่าอยากจะให้คนมาใช้แล้วก็จะเห็นได้ว่า หนังกลางแปลงแต่ก่อนมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆเนาะแต่มันหายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าหนังเข้าโรงหมดเข้าอยู่ตามโรงแต่ว่าหนังกลางแปลงมันเกิดเศรษฐกิจชุมชนใช่ไหมเกิดความบันเทิงที่เราพาครอบครัวมาได้โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายราคาแพงเศรษฐกิจชุมชนเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจร้านค้ามาออกได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ววันปีนี้เป็นปีพิเศษเพราะว่ามีความร่วมมือหลายภาคส่วนนะทั้งกระทรวงวัฒนธรรมท่านปลัดกรุณามาท่านคุณหมอเลี้ยงก็กรุณามาแล้วก็มีการร่วมมือกันผมเชื่อว่าอนาคตก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นฟื้นคืนชีพหนังกลางแปลงและผมว่าไม่ใช่จัดเฉพาะลานคนเมืองจัดในชุมชนเลยจัดในคลองเตยจัดในสวนสาธารณะจัดให้เกิดเป็นกิจกรรมที่คึกคักแล้วก็ได้ทั้งสองฝ่ายคือได้ทั้งประชาชนได้ทั้งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นได้และขอให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่านประธานนุชซอฟต์พาวเวอร์นะครับท่าน ผู้กำกับแล้วก็พี่น้องทุกๆคนทั้งที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์
ผมเองรู้สึกมีความ สุขอย่างยิ่งนะที่ได้มาร่วมในงานของการเปิดเทศกาลหนังกลางแปลงเพราะจริงหนังกลางแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายท่านที่อยู่ในรุ่นเดียวกันก็บอกว่าเราคุ้นเคยแล้วก็ ผมเป็นหลานม่าคนหนึ่งอาม่าก็พาไป ดูงิ้วบ้างไปดูหนังกลางแปลงบ้างตอนที่เป็นหมอไปฉายภาพยนตร์เวลาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก็จะมีเนี่ยหนังกลางแปลงไปฉายตามหมู่บ้านงั้นเราก็รู้สึกว่าเราคุ้นเคยแล้วมันก็หายไปอย่างที่ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมว่านะครับมาวันนี้ท่านผู้ว่าเปิดพื้นที่และยิ่งบอกว่าท่านผู้ว่าอยากจะเปิดทุกๆที่เลยให้สามารถจะฉายหนังกลางแปลงได้เพราะว่านี่เป็นมิติใหม่นะครับเพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำให้นอกจากสร้างความบันเทิงใจแล้วเนี่ยยังสร้างจินตนาการด้วยทำให้เด็กเด็กของเราเนี่ยสามารถที่จะได้มีความฝันอยากจะทำอะไรตามความฝันได้อย่างดีนะครับดังนั้นการที่มีภาพยนตร์เป็นหนังกลางแปลงก็ดีหรือในอนาคตที่บอกว่าเรื่อง micro cinema ก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่เราอยากจะส่งเสริมให้มี โรงหนังเล็กๆที่ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะได้ดูหนังที่หลากหลายแล้วก็ได้มีโอกาสสร้างแรงบันดาลใจนะครับงั้นวันนี้ผมคิดว่าเทศกาลหนังกลางแปลงซึ่งเป็นความร่วมมือของทุกๆฝ่ายนะฮะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็พร้อมจะส่งเสริมโดยมีงบประมาณสนับสนุนเพราะว่าอยากจะพูดว่าของภาพยนตร์ละครซีรีส์เนี่ย ได้เงินมากที่สุดในกรุงเทพมหานครที่ได้ช่วยเปิดพื้นที่ให้ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่เทศกาลหนังกลางแปลงณวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ รบกวนคุณหมออยู่บนเวทีก่อนนะคะเพื่อและพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์และดนตรี คุณชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะคะ นายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย คุณอนุ ขอเชิญพี่โจ้นะคะ พี่เทพด้วยพี่เทพโลนะคะ คุณเตอร์มาท่านนะคะที่ได้มา ร่วมถ่ายทอดนะคะ งานในวันนี้นะคะ โดยเดี๋ยวหลังจากในช่วงที่เราได้ถ่ายภาพร่วมกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นการโชว์จากคุณปรีชาที่อยู่บนเวทีตรงนี้ด้วยนะคะ จะมาโชว์เพลงนะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดคุยนะคะ กับทีมของภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั่นเอง จากนั้นก็จะได้เป็นการฉายหนังให้เราได้ดูกัน โดยมีหนังสั้นให้ได้ดูก่อนด้วยนะคะ สัปเหร่อก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะคะ กับทีมผู้สร้างรีกันก่อน ให้เวลาคุณปรีชาได้เตรียมเนื้อเตรียม
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆออกจะเหงาๆแต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจมาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไป อีหลี ขอก็แค่คนทั่วไป ลบทิมเขาบ่ได้สิขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั้นให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง รู้สึกดีนะเพิ่นไป บ่ได้ลาจากกัน เริ่มมีหวังแต่ก็ต้อง เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาคือคนสับลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็แก่ก็มาปลื้มมันไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั้นให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง คิดว่าเฮาคือคนสำคัญยังให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง จึงได้ก็ขอ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ ผมแต่งเพลงนี้หลังจากที่ผม จะเขียนเพลงยื้อในอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดมานะครับ บ่เป็นหยังดอกน้องให้เข้าใจดี ที่วันนี้เขามีความหมายกว่าอ้าย ถึงแม้หอยหักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียใจแต่อ้ายฮู้ว่าเสียเจ้า ไปแล้ว มองบ่เห็นแววความหักในสายตา ก็ฮู้ว่าอ้ายถูกลักพาออกจากหัวใจ เจ้า อ้ายก็ฮู้ว่าเป็นเขาแค่อยากถาม เหตุผลที่ฮักเฮา กระเด็น มันบ่เป็นดินบ่สลายสิหา บ่จางแล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้พบเขาที่ไม่น้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่แค่ตั้งใจหา ได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฟ้าก็ใส่ดินยังบ่สั่น คือเปลี่ยนใจง่ายแท้